ลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียงนกละเมอ หากจ้านอนเลยลูก หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ่อ จ้า ว่าไงลูก ว่าไง นอนตรงนี้นะ จะเอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ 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 หลับแล้วพี่น้อง เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จิเหเพลงกล่อม เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ จบแล้วพี่น้อง <laughs> จบแล้ว หลับแล้วเรียบร้อย เหลือสองคนนี่ค่ะพี่น้อง เหลือลูกสองคนบ่ทันได้หลับ สองลูกน้อยหลับแล้ว สองคนนี่เว้ายากปากยากนี่ นี่ ผู้ละเคียงค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ก็ต้องเอาผู้ละเคียง แอวเอา เด็กน้อยสองคนบ่เอาเด้ นี่สองคนนี่เว้ายากปากยาก เนี่ย เดี๋ยว เปิดเป็นไหนเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าว ข่าวเป็นจังได สมัครแผ่นดินก็สมัครถล่มทลายคักแน่แท้ เอ้ย <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ก็ข่อยก็บ่เป็นจะลงหยังดอก ข่อยก็คิดนำไทกรุงเทพฯ แต่ว่าอยู่จังไดกินจังไดเนาะ แม่นบ่ ย้านพากันแล่นหนีไผมัน ข่อยก็คิดนำคือกัน ผมยัง
ลงมา
บัดนี้มื้อนี้ก็สิไคเนาะ เมื่อคืนนี่บ่มีช็อกอีกเด้เนาะ แม่นบ่นาง
บ่ บ่มี
เออ เจ้าก็เฝ้าระวังแม่ติ๋ม เมื่อคืนโทรหาแม่ติ๋ม แม่ติ๋มก็ เออ ข่อยบ่เป็นหยังพะนะ สั่นสะเทือนซื่อๆ ว่าซั่น
โอ้ ก็คือมันนะ
น้องแอนก็สั่นสะเทือนอยู่ แต่ว่าแอนหลับมันว่า <laughs> ปลอดภัยอยู่จ้า โอ้ย ขอเด้อ เด้อ เด้อ ปลอดภัยทุกคนเด้อ อยู่กรุงเทพฯ แม่จูเฮ็ดจั่งใดอยู่ ผู้ใดอยู่จั่งใดอยู่ จตุจักรนี่ เฮาว่ามันเฮาไป อันหม่องเฮาไปเล่นหมอลำบ่นี่ โอ้ หรือจั่งใด ทุกคนทุกคนนั่นล่ะค่ะ บ่ฮู้จักชื่อกะอันนั้นเด้อ ปลอดภัยค่ะยาย ว่าซั่น โอ้ย เออ ให้ปลอดภัย ข้อยเห็นแล่นอยู่ถนน ข้อยก็บ่เป็นตาอยู่ แล้วมันบ่พ้อเจ้าของบ่นั่นเด้อ ปีนั้นข้อยไปดับไฟเนาะนาง ภาษาไฟไหม้ทุ่งมันสิเข้ามาในบ้านเฮาแหม เพิ่นประกาศให้ไป แล่นเท่าใดก็ยังถอยหลังนี่ ใจสั่นบ่ทันได้เซาอยู่แม่นบ่ ระยอง ระยองเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อแลงนี่ลูกเล่นได้อยู่ฉะเชิงเทรา ก็แสดงว่ามันเซาแล้วติ เป็นไงบ้างคะ ยายจู เมื่อวานนี้ นี่ล่ะ ว่าสิมาไลฟ์จั่งซี้ก็เป็น เมื่อคืนข้อยนั่งเบิ่งข่าวจนว่าฮอดตี 1 ข้อยย้านมันอันอัฟเตอร์ช็อกอิหยังมาอีกที่เขาว่าเนี่ย ข้อยคิดนำเนาะ ไทกรุงเทพฯเนาะ ลูกหลานเฮาก็ไปอยู่บ่น้อยเนาะ ไทบ้านเฮาก็ไปอยู่บ่น้อยเนาะ ใครอยู่ผู้ใดบ่เป็นหยัง ทางหนึ่งก็อยู่ทางอันนครปฐม เด็กๆหลับแล้วค่ะ ยายกล่อมหลับมั้งหั่น เรียบร้อยหมดทุกคนแล้ว